มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบกระดึบกระดึบ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น กระต่าย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น แมวเหมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น แมงมุม มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น ดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อ Nuchchanart Kunwong นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาการศึกษาปฐมวัย ชื่อเล่นชื่อพี่แตงโมค่ะ วันนี้พี่นักศึกษาก็มีกิจกรรม หนูทำได้มาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมอุปกรณ์ค่ะ ก่อนจะไปเริ่มกิจกรรม เราไปอบอุ่นร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆยืนตัวตรงชูแขนขึ้นโน้มตัวไปข้างหน้านำนิ้วมือไปแตะที่ปลายเท้านับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สองให้เด็กๆกางขาออกเล็กน้อยกางแขนทั้งสองข้างและหมุนไปด้านหลังนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นหมุนไปด้านหน้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามให้เด็กๆยกแขนข้างใดข้างหนึ่งขึ้นและนำอีกข้างไปจับที่เอวจากนั้นเอียงตัวไปข้างที่จับที่เอวค่ะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้อบอุ่นร่างกายกันไปเมื่อสักครู่ เหนื่อยกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เหนื่อย เราไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรมกันเลยค่ะ โดยอุปกรณ์ของกิจกรรมหนูทำได้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษ กระดาษในที่นี้นะคะ เป็นกระดาษรีไซเคิลที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นกระดาษสีก็ได้นะคะ สอง ตะกร้า สาม เครื่องเคาะจังหวะ ถ้าเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมหนูทำได้ที่พี่นักศึกษาได้นำมาในวันนี้ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมอุปกรณ์ โดยอุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็คือกระดาษค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรม หนูทำได้เรามาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนดีกว่าค่ะ หนึ่ง ถ้าพี่นักศึกษาเคาะจังหวะช้าๆแบบนี้ ให้เด็กๆค่อยๆเดินตามจังหวะที่พี่นักศึกษาเคาะไปอย่างช้าๆค่ะ แบบนี้นะคะ และถ้าพี่นักศึกษาเคาะจังหวะแบบนี้ ให้เด็กๆค่อยๆวิ่งตามจังหวะแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ สาม ถ้าพี่นักศึกษาเคาะจังหวะสองครั้งติดกัน แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเดินตามจังหวะไปหยิบกระดาษสีตามความสนใจในตะกร้า แล้วไปวางให้ตรงกับสีที่เด็กๆเลือกนะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันก่อนดีกว่าค่ะ
ท่าที่หนึ่ง ให้เด็กๆเหยียดขาตรง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น และค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า นำนิ้วมือไปแตะที่ปลายเท้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สอง ให้เด็กๆนำฝ่าเท้ามาประกบกัน จากนั้นขยับขึ้นลงเบาๆนับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นค่อยๆก้มตัวลงไปข้างหน้านับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กิจกรรมหนูทำได้ที่พี่นักศึกษาได้นำมาในวันนี้ เด็กๆสนุกกันไหมคะ หลังจากที่เด็กๆปฏิบัติกิจกรรมเสร็จ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ถ่ายรูปขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรม ส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับชม ผ่านทาง Class Dojo กันด้วยนะคะ วันนี้เวลาของพี่นักศึกษาก็ได้หมดลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ